พร้อมยังครับ เห็นแล้วไหมทุกคน ดีแล้วขึ้นตรงเลย
お前はもう死んでいる。
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดนะครับซึ่งบังเอียดวันนี้นะครับผมน้องๆ ก็จะพาน้องๆไปดูนะครับผม ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เขาหลงรักกับการทำว่าวมากๆเลยนะครับผมซึ่งเขาทำว่าวเยอะมากนะผมเขาทำไปไหนทำไม่ขายครับทุกคนใช่ไหมเพราะทำแล้วเราต้องขายเราเก็บไว้มันก็พังหมดใช่ไหมทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้บังเอียดจะพาน้องๆนะครับผมไปชมบ้านบังซันกันนะครับผมซึ่งเขาทำว่าวไว้หลายตัวมากครับที่ส่งมาให้บังเอียดดูก็ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4ตัวนะครับทุกคน เห็นก็บอกว่าเขาแบบบางตัวก็ลองแล้วนะครับขึ้นดีมากครับบางตัวก็ยังไม่ลองนะครับแต่วันนี้บังเอียดจะมาลองให้นะครับผมตัวไหนที่ขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยบังเอียดมาลองให้นะครับผมเขาบอกว่าไว้ทำขายนะครับแต่บังเอียด น้องๆก็รู้ดีใช่ไหมถ้ามาติดมือบังเอียดนะเรียบร้อยทุกรายครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก่อนที่จะไปรับชมนะผมฝากกดติดตามก่อนนะผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยครับผมเดี๋ยวเราไปพบกับบังฮาซันกันเลยครับผมชั้นไหนอะชั้นของปิงปิ้ว อ๋อสวัสดีครับบังซันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อบังซันทำว่าวเองนะครับ
ทำเอาเองครับ
คนไหนทำ
คุณผู้ชม
อ๋อคนนู้นบังซันใช่ไหมสวัสดีครับบังซัน
สวัสดีครับ
บังซันทำว่าวมากี่ปีแล้วครับ
ทำมา1 เดือนครับ
โอ้โหสุดยอดจัดอะบังซันเอาสูตรมาจากไหนโอ้เนี่ยมีโครงด้วยครับทุกคนมีโครงที่ว่าทำตั้งไว้แล้วครับนี่คือเป็นว่าวจุฬา ว่าวจุฬานี่ ตัวเท่าไหร่ครับบังซันนี่ ตัว100 เซนใช่ไหม มี100 บาท โอเคนะผมทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูโครงก่อนนะครับที่บังซันเหลาไว้นะครับนี้ ทุกคนดูแบบมันสวยมากทุกคนคือแบบ งานละเอียดมากครับผมสวยแจ่มสูตรดีซึ่งถ้าบังเอียดทำนี่คือแบบหักหมดนะครับแบบนี้บอกเลย เนี่ยบังซันจะโปะอีกแล้วนะผมบังซันจะโปะไอ้นี่เลยด้วยกันเนอะ นี่ว่าวนกนะครับทุกคน นี่ว่าวนกนกอะไรเนี่ยนกแอ้งมันนกเหยี่ยวอ่ะ นกเอี้ยงครับทุกคน บังซันบอกว่านกเอี้ยงนะครับ ซึ่งอันนี้จะขนาดประมาณไม่ถึง100เนาะไม่ถึงเม็ดเนาะ80ตัวนี้ประมาณ80หรือว่า50วะ พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตอนนี้คือแบบ มันมีตัวขนาด80ว่าวนกกับว่าวจุฬานะผม2ตัวแล้วก็ อันนี้ที่เราวางไว้แล้วนะผมเป็นว่าวอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นดูจากไอ้นู้นแล้วน่าจะเป็น ว่าวอะไรก็ไม่อ๋อว่าวจุฬาเหมือนกันใช่ไหม ดูจากหางแล้วน่าจะเป็นว่าวจุฬานะพี่เห็นแล้วเนี่ย หางมัน2อันนะแล้วก็ปีกมัน แล้วก็เฮ้ย นี่อะไรวะ เฮ้ยอันนี้กระดูกมันเฮ้ยไม่รู้โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองตัวนี้กันนะครับวันนี้จะลองตัวนี้กัน ว่าวนกซึ่งเห็นบางท่านบอกว่าตัวนี้ขึ้นดีมากขึ้นไปไหม แล้วก็ตัวนี้ทุกคน ตัวนี้คือว่าววงเดือนนะครับภาษาบ้านๆนะครับบ้านเรานะครับ ว่าวงเดือนนี่คือวงนะครับวงเดือนอันนี้ที่เรียกเขาเรียกวงเดือนนะถ้าไม่มีวงเดือนถ้าเราใส่ไอ้เหลี่ยมแหลมให้มันจะเป็นว่าวควายนะครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยววันนี้บังเอียด จะทดลองแอ้งอันนี้ด้วยครับผมซึ่งเดี๋ยวบังเอียดจะมีคลิปสอนทำแอ้งด้วยนะครับ1คลิปเพราะว่าน้องๆขอมาเยอะมาก อันนี้มีเหลือใช่ไหมไม้ไผ่แบบนี้
ไม่เลยครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ดูคลิปดูทดลองว่าวก่อนนี่คือว่าวนกเอ้ยไม่ใช่ว่าวจุฬา ขนาด80เหมือนกัน50ป่ะ และนี่คือว่าวจุฬาตัวเด็ดนะครับผมทุกคนซึ่งเห็นบางท่านบอกว่าตัวนี้ขึ้นดีมาก ขึ้นแบบว่าไม่ลงเลยครับทุกคน สวยมากสุดมันสุดคือแบบ บังเอียดชอบมากทุกคนมันสวยมากมันสวยมากจริงๆสูตรมันดีมาก โอ้โหบางชั้นนี่แบบขยันเกินนะผม คือไม่มีงานทำใช่ไหมครับ
ครับไม่มีงานทำ
ขยันชักว่าวนะครับเมียไม่อยู่ครับ
ชักว่าว
โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันได้หมดเลยทุกคนที่มีอยู่ตรงนี้ครับผมโอเคเราไปเจอกันในสนามเลยผมทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะครับที่จะไปทดลองนะครับผมซึ่งเราเดินไปไม่ไกลครับประมาณ3 กิโลครับเดี๋ยวเราเดินไปกันเลย เดี๋ยวเราไปที่สนามทุกคนซึ่งวันนี้ น้องๆก็รู้กันดีถ้ามึงเหยียดมา <laughs> ว่าวจะสูญไปทีละตัวทีละตัว <laughs> เพราะว่า น้องๆเห็นคลิปของมังนินแล้วยังของลูกพี่มั่ง ถ้ามึงเหยียดได้ลองว่าวตัวไหนนี่คือแบบ ไม่เหลือกวน
ขาดทุกตัว
<laughs> ฟังเสียงก็รู้แล้วทุกคนวันนี้ว่าววงเดือนของเรามีแอ้งด้วยนะครับ ซึ่งว่าวจุฬากับว่าวนกอ่ะไม่ต้องใส่แอ้งเพราะว่าว่าวจุฬามันไม่หนักท้ายนะผมมันหนักหัวอยู่แล้ว แล้วก็ว่าววงเดือนอ่ะท้ายมันวงมันเยอะเลยทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงสนามเรียบร้อยแล้วซึ่งอันนี้จะเป็นสนามที่2นะครับสนามแรกมันไม่เอื้ออำนวยนะครับเพราะว่าลมมันแรงครับผมเราก็ย้ายจากสนาม2เราซึ่งเราขี่เครื่องบินมาจากประเทศตุรกีมาลงพม่าครับที่พม่าลมมันจะดีกว่านะครับซึ่งเรามีท่านผู้ชมด้วยวันนี้ ท่านผู้ชมเยอะเลยทุกคนเดี๋ยว เรามาทดลองว่าวนี้กันก่อน จุฬาตัวเด็ดนะครับผม ว่าวจุฬาตัวเด็ดนะครับนี่ครับเด็ดจริงครับตอนนี้บอกเลยขึ้นไปแบบนี้เลยทุกคน แบบนี้เลยขึ้น ตรงนี้ก็เหลี่ยมดีมากซึ่งทุกคนจำได้ไหมว่าเหลี่ยมนี้คือเหลี่ยมอะไร จำได้ไหม
เดี๋ยวปลากัด
ใช่บังเอียดมันจะประกาศตรงนี้หลายคลิปมากทุกคน <laughs> ไม่นึกเลยว่าได้มาเดี๋ยวบังเอียดจะจับประกาศโชว์ไหมไม่ต้องเนาะ โอเคตอนนี้ก็ฟันขึ้นแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวให้ลูกพี่เขาบนแล้วก็วิ่งกันบังเอียดรอยถ่ายคลิปนะเพราะว่าถ้าบังเอียดวิ่งนี่ มันจะขาดนะครับทุกคนเพราะว่าบังเอียดนี่มือดี เดี๋ยวตัวนู้นมันไม่ลอยแล้วใช่ไหม ดูลอยครับปลาไม้นี่เรียบร้อยเลย ถ้าว่าไม่เชี่ยวนี่คือตรงนี้ก็ได้เนาะ ตอนนี้นะครับเราให้ลูกพี่ไปบนนะครับ ท่านผู้ชมออกไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับไม่ต้องไปไกลแรงนะครับแถวนี้พอครับเพราะว่า ลมมันแรง สันบางสันมือแหกนี่ครับ ตอนนี้ครับเราเจอเยี่ยว โอเคพร้อมหรือยังครับ ค่อยๆครับค่อยๆโอเคขึ้นแล้วตอนนี้ ขึ้นดีมากครับทุกคน แต่ว่าตัวนี้มันไม่มีแอ่งนะ โอเคบางชั้นไม่ต้องปล่อยเชือกเยอะนะเพราะเราต้องชักลงแล้วนะ เดี๋ยวมาดูลำดับการแทงของมันก่อนนะว่ามันแทงดีไหม ซึ่งสมมติว่าเราเอาตัวนี้ไปแข่งนะทุกคน สมมติว่าคิดดูนะถ้าเราเอาตัวนี้ไปแข่งมันจะอยู่ขั้นไหนนะทุกคนเดี๋ยวมึงเห็นลำดับขั้นให้ดูนะความสูงนะ นี่สมมติว่าพื้นเป็นพื้นที่นี่ตรงนี้นะ
ผ่าหัวครับ
ก็ยังไม่ผ่านะถ้าผ่าหัวมันต้องขึ้นไปขั้น3อันนี้มันน่าจะอยู่ที่ ขั้น3นะทุกคนซึ่งมันก็ขึ้นดีมากเดี๋ยวมันจะดึงให้ดูว่ามันพาแรงแค่ไหน ดึงไม่ลงครับทุกคนบอกเลยโอเคเอาลง เดี๋ยวเราไปลองตัวอื่นกันต่อสวัสดีครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้เรามาขอพื้นที่ในการชักว่าวหน่อยได้ไหม ไม่มีปัญหาเนาะโอเคครับ นี่ครับเอาลงถึงมือครับบอกเลยครับ นี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านชักว่าวโดยเฉพาะครับผม บางท่านมีเมียแล้วยังอะ ฮะ ทำไมยังชักว่าวชับอยู่อะ น่าจะติดลิขสิทธิ์แล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปลองว่าวตัวที่สองกันนะทุกคนซึ่งว่าวตัวที่สองที่เราจะลองนี้ก็คือ เอาว่าวนกก่อน เพราะว่าว่าววงเดือนอ่ะเดี๋ยวเราไว้เป็นลำดับสุดท้ายแล้วก็เป็นว่าวตัวเล็ก โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูว่าวนกกัน โอเคเราเอาว่าวนกตัวนี้ไปลองกันตัวนี้ขนาดเท่าไหร่ครับบางท่าน165นะครับบางท่านบอกว่า165ครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยว่าตัวนี้มันจะขึ้นดีแค่ไหนซึ่งดูจากบาดแผลแล้ว น่าจะขึ้นดีเพราะว่าโปะไปหลายโลแล้ว คือนี่ครับมือวิ่งก็เชี่ยวชาญอยู่นะครับตอนนี้คุณพ่อลูกหนึ่งใช่ไหม สองเลยมา เฮ้ยไม่ลูกดิไม่มีน้ำยาครับทุกคน <laughs> เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเอาได้แล้วบางท่าน ทำไม้แล้ว อ๋อ ฮะ ทำคลิปกันเนอะ อ๋อ เนี่ยครับเดี๋ยวบางท่านทำการโพกเช็คออกก่อนนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ทำการโพกแล้วผม แล้วก็จะทำการบนนะครับผมซึ่งลมมันมีเยอะมากวันนี้แล้วก็ร้อนจัด โอเคพร้อมแล้วก็บนขึ้นไปแล้วทุกคน แหว่งมาทีครับผมโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวครับบางท่านบอกว่าด้วยครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผม ซึ่งไอ้ด้วยนี่คืออะไรครับ ทุกคนเฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ปีกมันอ่อนเนาะ ปีกมันอ่อนโอ้โหมันขอเชือก มันขอเชือกซึ่งทุกคนดู เดี๋ยวบางอย่างใจดูแล้วทุกคนว่าโอ้โหทุกคน ขึ้นดีขึ้นดีทุกคน ขึ้นดี เอาลงครับเดี๋ยวขาด เอาลงครับไม่ต้องแต่งแล้วลมมันแข็ง เสี้ยวต้นจักนี้แล้ว โอ้โห ไม่หลุดด้วยผ้าหลุดจักวันนี้วิธีชักนี่คือการเอาวิธีที่เอาว่าวลงที่ถูกต้องนะครับทุกคนเราไม่ต้องชักนะครับไอ้มือแหก ใช่เราต้องเฮ้ย นี่คือวิธีที่ลงเร็วที่สุดนะทุกคน ซึ่งเมื่อกี้พายุมา มีบาดแผลหรือเปล่า นิดนึงไม่เป็นไรเนาะ อาการของคุณเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ คุณแขนหักไปข้างหนึ่งนี่ครับ เพราะว่ามันลงฝั่งนี้ผมโอเคเราเก็บตัวนี้ไว้ก่อนแล้วเราไปดูตัวนู้นกันซึ่งวันนี้ลมแรงมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ซึ่งเขาของคุณอ่ะมันม้วนกลับหลังแล้วนะ โอเค เดี๋ยวไปดูว่าวงเดือนกันทุกคน สาเหตุที่บังเอียดไม่ให้ปล่อยลมเข้าไปเยอะเอ้ยไม่ให้ปล่อยเชือกเยอะทุกคนซึ่งเราแค่เอามาลองนะครับใครสนใจติดต่อว่าก็ติดต่อทักมาได้นะครับเดี๋ยวบังเอียดจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะทุกคนซึ่งมันจะมีหลายขนาดนะครับมีหลายราคานะครับซึ่งติดต่อมาดูก่อนได้นะครับซึ่งไม่เห็นหน้าบังเอียดใช่ไหมโอเคถอดได้เห็นนะนิดนึงเดี๋ยวไม่รอละโอเค มันก็ร้อนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองว่าว อ๋อ โอเคเดี๋ยวเรามาลองว่าวตัวนี้กัน มันก็คือวงเดือน ขนาด180นะครับ เจ้าของขอชักเองแล้วให้บางชันบน คือคนชักก็คือบางชันคนบนก็คือบางชัน สรุปว่า ท่านผู้ชมก็คือหัวครับผม เดี๋ยวบังเอียดจะถอยทับออกมาก่อนเผื่อมันจะเฉียวเร็ววะ บางชันบนให้ดีนะ คุณไปแล้วนะทุกคนโอ้โห โอ้โหดังลั่นเลย รั้งไว้ก่อนครับบางชันรั้งไว้ก่อน ฮะ
ลงเกมว่าอะไรดิ
จริงเหรอ ทุกคนดู โอ้เดี๋ยวบังเอียดจะเช็คไลน์เฮ้ยทำไมมันแข็งไปฝั่งนู้น เฮ้ยทุกคนมันกลับหัว เชือกออกพินไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันหาลมทุกคนมันหาลมซึ่งมันหาลมมาอยู่ข้างล่าง
ปล่อยไปไกลเลยว่า
อ๋อจริงเหรอมันจะอยู่บนนี้เนาะ
ขอลมใต้นู้นตอบลมใต้
อ๋อลมมันตกทุกคนเพราะว่าวงเดือนอ่ะท้ายมันจะหาลมนะครับทุกคนนี่ครับการชักนะผม วิธีชัก เดี๋ยวเป็นไงจะให้ดูวิธีการแก้นะครับถ้าว่ามันแข็งนะครับแก้ยังไง แก้ยังไงครับตัวนี้ลูกพี่ทัน มันแข็งไปฝั่งนู้นนะครับเราต้องดูที่เชือกอก เราต้องขยับเชือกอกให้ฝั่งที่แข็งนะครับสั้นกว่าฝั่งที่ไม่แข็ง ซึ่งตอนนี้เขาก็ทำถนนกันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับบังเอียดไม่เกี่ยวเนาะ โอเคเรากลับมาที่ว่ากันต่อ เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูนะครับเนี่ยซึ่งเราจะแต่งเชือกอกมาประมาณนี้ทุกคนซึ่งให้มันจะเอียงไปฝั่งนี้หน่อยเพราะว่าเมื่อกี้มันจะ แข็งไปฝั่งนี้ใช่ไหมทุกคนโอเค เดี๋ยวเรามาทดลองดูกันเอาไปใช้ได้นะครับทุกคนซึ่งไม่ส่งวันลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งใครสนใจที่จะจ่ายตังก็มาเขาได้นะครับพี่จะเอานะครับถ้าไม่จ่ายก็ไม่เอานะครับ พร้อมยังครับ เห็นไหมทุกคน ดีแล้วขึ้นตรงเลยเห็นไหมมันเกลี้ยงเลยทุกคน ซึ่งมันจะแข่งกลับมาฝั่งนี้ มึงอย่าหาว่าไม่เจอโอเคเจอแล้ว โอเคแต่ว่ามันต้องเจอลมแรงหน่อยนะทุกคน อ๋อตัวนี้มันหาลมอยู่เนาะ มันหน้าลมมันหน้าลมไม่เจ็บเจียวเลยนี่ โอเค โอ้เดี๋ยวอย่าปล่อยตุ๊กพี่โอ้โหมือแหกนะครับทุกคนโอ้พาโอ้ชักนะ ขาดตัวเดียว นะครับมึงอย่าได้บางท่านชักลงก่อนเพราะว่ามันจะขาด ลมแรงมาก เอา
โอ้ยอบเลย
หยับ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 แอ่งดังดีมากทุกคน ลั่นเลยลั่นเลย ใครสนใจสั่งซื้อครับก็ติดต่อมาได้เลยนะผม ซึ่งบังเอียดกลัวมันจะพังมากเลย เดี๋ยวเราตามไปดูการเอาว่าวลงกันดีกว่าครับทุกคน ดูครับดูครับ มันเผาหัวแล้วครับตอนนี้ แต่ยังไงก็แอ้งสู้ของพี่ไม่ได้เนาะของพี่ดังแบบ เฮ้ยโอเคนี่คือวิธีลงแบบรวดเร็วที่สุดนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าอาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้าง คุณมีบาดเจ็บตรงไหนบ้างครับ น่าจะไม่มีนะครับตัวนี้แข็งแรงดีโอเค โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคทุกคนก็ถือเป็นว่าขึ้นเรียบร้อยปรับเชือกอกไปฝั่งนู้นนิดเดียวก็ขึ้นดีแล้วทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าชอบไปกดไลค์ถ้าชอบกดแชร์ถ้าแกอย่าลืม subscribe และพบบังเอียดได้มาในพี่ด้านอะไรไปก่อนสวัสดีครับ